คุณเทพไทอดีตสสประชาธิปัตย์ออกมาใช้ชีวิตเป็นประชาชนปกติแล้ว
ค่ะ
ไม่เล่นการเมือง สื่อสารผ่าน Facebook เทพไทคุยการเมืองคุยใหญ่เลยทีนี้
อืม
นะครับบอกว่าเนี่ยชื่นชมคุณเศรษฐามาก
ค่ะ
ทำงานแบบเงียบๆ
อืม
ไปตรวจความคืบหน้าไปตรวจลงพื้นที่สนามบินสุวรรณภูมิก็ไม่บอกใคร
ค่ะ
รู้อีกทีรู้จากข่าวแบบนี้โอ้ชอบมากแต่กรณีหนึ่งที่คุณเทพไทรู้สึกแหมมันติดอยู่ในใจเหลือเกินคือกรณีที่เกี่ยวข้องกับการพักโทษคุณทักษิณ
ค่ะ ค่ะ
คุณเทพไทไปมองว่านายกเศรษฐาเนี่ยดูจะนิ่งเกินแล้วก็โบ้ยไปให้กับคุณทวี
อืม
รัฐมนตรียุติธรรมเกินไปหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ทางคุณเทพไทบอกว่าคือประเด็นนี้แหละมันเป็นจุดอ่อนที่คุณเศรษฐาทำเมินเฉย ไม่รู้ไม่ชี้ บ้อยไปให้กระทรวงยุติธรรมเป็นผู้รับผิดชอบ ซึ่งตอนนี้มีการได้รับการพักโทษไปแล้ว แต่คุณเทพไทบอกก็ไม่ว่ากัน
ครับ
ที่ไม่ว่ากันเพราะบอกว่าค่อนข้างที่จะชอบสไตล์การทำงานของคุณเศรษฐาที่ทำงานเหมือนลักษณะ CEO คนรุ่นใหม่ ลงพื้นที่ไปโดยไม่แจ้งล่วงหน้า เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมจับสังเกต ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานอกจากคุณเศรษฐาที่เดินทางไปพบคุณทักษิณที่บ้านพักจันทร์สองล่าแล้วเนี่ยคุณเศรษฐาลงพื้นที่หลายพื้นที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแวะไปตรวจระบบบริการของสนามบินสุวรรณภูมิ ไปแบบไม่แจ้งล่วงหน้า เคยไปก่อนหน้านี้แล้วครั้งหนึ่งด้วย แล้วเมื่อวานก็เดินทางไปดูเรื่องของบ้านพักทหาร ซึ่งประเด็นนี้หลายคนก็พูดถึงเยอะมากนะคะ ว่านายกเนี่ยลงไปดูบ้านพักทหารด้วยตัวเอง เพื่อที่จะไปเห็นลักษณะการอยู่อาศัย แล้วก็บอกว่าหลังจากนี้เนี่ยจะดูแลเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ของคน โดยเฉพาะข้าราชการไม่ว่าจะเป็นทหารข้าราชการครู
ครับ
หรือข้าราชการส่วนอื่นๆ มันเลยทำให้หลายคนมองว่านี่คือการทำงานในมิติใหม่ของคุณเศรษฐาในลักษณะของนายกรัฐมนตรีที่ทำงานแบบเชิงรุก
ครับ
แต่ก็ไม่วายมีกระแสเหมือนกันว่าตกลงแล้วคุณเศรษฐาจะอยู่ในตำแหน่งได้นานอีกมากน้อยขนาดไหน
<laughs> มันเป็นเรื่องที่กดดันมาเหมือนกันนะเป็นคำถามจากภายนอกนะครับ